สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขแบบฟอร์มเช็คนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของการกำหนด รูปแบบตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ตัวหนาตัวเอียง หรือว่าตำแหน่งในการพิมพ์นะครับ วิธีการก็คือให้เราไปที่ตัวเช็ค ดีไซเนอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของการดีไซน์เช็คนะครับ การใช้งานในส่วนนี้นะครับจะเหมือนกับการใช้งานพวก Microsoft Word Excel อะไรพวกนี้ครับ ก็คือให้เราเลือกสิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะครับ เช่นเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะครับ ให้เราเลือก ของที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เช่นในส่วนนี้นะครับ เลือกแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ที่เราต้องการได้เลย อาจจะเป็นตัวหนานะครับ ขีดเส้นใต้ นะครับ ตัวเอียง ได้หมดเลยนะครับ หรืออาจจะเป็น ในเรื่องของการปรับขนาดฟอนต์นะครับ อาจจะเปลี่ยนไปสักขนาด 20 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ สมมุติว่าเรามีการพิมพ์เช็คแล้วตำแหน่งในการพิมพ์มันไม่ตรงนะครับ เราสามารถคลิกแล้วจับลากไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะ เคลื่อนย้ายทีละหลาย ๆ ส่วนให้เราคลิกเมาส์ซ้ายลากคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วขยับตำแหน่งได้เลยประมาณนี้นะครับ เมื่อดำเนินการแก้ไข เสร็จเรียบร้อย ให้เราทำการบันทึก ตัวแบบฟอร์มนี้นะครับ โดยที่ปุ่ม Save แล้วก็ปิดหน้าจอนี้นะครับ แล้วลองทดสอบการปริ้นดู นะครับ ก็จะได้รูปแบบตามที่เราแก้ไขในตัว แบบฟอร์มนะครับ